เดี๋ยวเราจะไปร้านแรกนะคะ เดินจากสะพานโทเคสึเคียวนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เดินไปอีกนิดนึงก็จะเจอร้านแล้วค่ะ ระหว่างทางเดินไปร้านนะคะ เราก็จะเจอกับวิวสวยๆที่นี่เลย ตอนนี้ซากุระนะคะ จบไปแล้ว ก็เลยเป็นวิวภูเขากับแม่น้ำลมเย็นๆแทนนะ
すいません。じゃあ、京都ラテのアイスを2つ。
お二つで。
はい。
京都ラテちょっと甘いラテですがよろしいです
あ、甘いですか？
か？甘くないのがこちらのカフェラテでご用意して、普通にシロップが入ってるのが京都ラテ。
うん。あ、ああ、そうですか。じゃあ、カフェラテのアイスで。
はい、お二つでよろしいですか？
はい。あ、一つは京都ラテでいいです。じゃあ。はい。
มาแล้ว ไอซ์คาเฟ่ลาเต้ธรรมดา
อ่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งชื่อเกียวโตลาเต้ อันนี้ไอซ์คาเฟ่ลาเต้ เกียวโตลาเต้เย็นครับ ตอนแรกนะถ้ากาอยากสั่งเกียวโตลาเต้เย็นสองแก้วแต่เขาอธิบายว่าเกียวโตลาเต้ก็คือหวานแล้วก็ถ้า ไม่อยากได้ไม่หวานก็ไอซ์ลาเต้ธรรมดาครับผมก็เลยถ้ากาสั่งไอซ์ลาเต้แล้วก็เอจังเกียวโตลาเต้ ก็คือหวาน โอเคชิมไม่หวานก่อน มันดูอร่อย ชอบมากแล้วก็เกียวโตลาเต้ หวานจริง แต่ถ้ากาสั่งลาเต้นี่ถูกแล้ว ร้านอาราบิกานะ ข้างในนี้มีแค่เครื่องดื่มกาแฟแล้วก็ชาเขียวโซดามะนาวอะไรน้ำหวานแต่ว่าขนมไม่เห็นครับนั่นน่าจะไม่ขายแล้วก็ช่วงนี้เขาบอกว่ากินในร้านดื่มในร้านไม่ได้ ก็เลยแนะนำที่นี่แบบนี้ วิวสวยเรานั่งดื่มดีไหม
大丈夫です。はい。はい。ありがとうございます。มาแล้ว ถ้าก็ลองเปิดดูจังเลือกอะไรมาคะ
はい。違うの。
ใช่
おお、なんだ。
ถ้าใครชอบหวานหวานก็เลยอันนี้ถั่วแดงค่ะ
はい。
ของไอจังว่า
มีอะไรครับ
ของไอจังมีบรอกโคลีกับผักเห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ถ่ายรูป しようถ่ายรูปしようถ่ายรูปしようはい、待ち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 
น่ารัก はい、どうぞ。
はい、いただきます。どんなな。
うん。อ่ะどうぞ。
うん。
อืมไส้ถั่วแดงใช่ไหม
うん。
โอ
うん、美味しい、美味しい。うん。
้ โอเคไหมไส้หวานไปไหม
うん、พอดี
อร่อย
อืม
อืม
อืมยังมีเม็ดเม็ด
อ่า
美味しい。
ร้านมิฟฟี่ซากุระคิทเช่นนะคะ อยู่ใกล้ๆสถานีลันเดนนะคะ หรือว่าเดินมาจากสะพานโคเทสึเขียวก็จะเห็นกระต่ายน่ารักน่ารักนี้ได้ง่ายเลยค่ะ
เอจัง来た
เอ
来ましたあれ300円
100 บาท
ใช่
ใช่
はい、見て、たこ焼き。
ไม่เอก็เห็นครั้งแรกทาโกยากิแบบเสียบไม้นะทุกคนดูสิ
ใช่เรียกว่าทาโกยากิกุชิ
ฮะ
ทาโกยากิกุชิ
กุชิแปลว่าปากอะเหรอ
จะไม้ไหม
อ๋อ
ใช่いただきます。タカก็เป็นไม้ขันแรก見て
เออ
ข้างลำบาก
ให้โดโซ ตลกอะทาโกยากิแบบไม้
ใช่ไหมโทนาน่าจะ อืมรสชาติดี อืมเหมือนทาโกยากิโทโทเลยจ้ะ
อ๋อเหรอ
อืม กินก็รู้ไอ้จังชอบ
อืม อืม
<laughs> おいしい
อืม
好きでしょ。
อร่อยค่ะทุกคนอืมซอสเข้มข้นอืม
อืม
โอเค
うまい。うまい。 <laughs> 納豆きた。
นัดจังอยาก นัดจังกินอะไรอะลูกคาซึโอะไหม
うん。
อ๋อ
うまい。
ให้คาซึโอะคาซึโอะ
はい、カツオや。カツオ。はい、カツオ。
ให้นาจังกินคาซึโอะอ๋อคาซึโอะเวลาเรากินเสร็จแล้วอันนี้เอาไปทิ้งที่ไหน
<laughs> อ่ะอ่ากุ้งหลัง
ใช่ กินเสร็จแล้วเอาไปทิ้งที่ร้านนะคะ
อืมร้านเก็บให้
อืม
วันนี้タカกับเอจังแนะนำสามร้านใน嵐山ที่สวยและอร่อยครับ ทุกคนนะมาเที่ยว嵐山京都กรุณามากินด้วยครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ Omiyage JAPAN ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ